สวัสดีค่ะ Boredom Story วันนี้จะพาทุกคนย้อนกลับไปเรื่องราวภาคต่อค่ะ เป็นการกำเนิด Olympus และชะตากรรมของเหล่าไททันค่ะ เป็นเรื่องราวของยุคสมัยหลังจากที่เกิดสงคราม Titanomachy ค่ะ และเป็นการเริ่มต้นการปกครองของเหล่าเทพแห่ง Olympus แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
หลังจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่เหนือเหล่าไททัน ซุส โพไซดอน และเฮดีส ผู้เป็นสามพี่น้องแห่ง Olympus ได้ตัดสินใจแบ่งอาณาเขตการปกครองของโลกออกไปอย่างชัดเจน ซุสในฐานะราชาแห่งทวยเทพได้ครอบครองท้องฟ้าและอากาศ รวมถึงการเป็นผู้ปกครองสูงสุดแห่งยอดเขา Olympus ส่วนโพไซดอนผู้ทรงพลังได้รับการปกครองทะเลและผืนน้ำทั้งหมด ขณะที่เฮดีสได้รับอาณาจักรที่มืดมิดที่สุด นั่นคือยมโลก ดินแดนแห่งความตาย เรื่องราวต่อจากนี้คือชะตากรรมอันน่าเหลือเชื่อของเหล่าไททันผู้พ่ายแพ้ และผลกระทบต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไปภายใต้การปกครองใหม่นี้ เมื่ออำนาจถูกจัดสรร เหล่าเทพแห่ง Olympus ก็หันมาจัดการกับผู้พ่ายแพ้ในสงคราม นั่นคือเหล่าไททันส่วนใหญ่ที่ต่อต้านซุส พวกเขาถูกลงโทษอย่างรุนแรงแล้วก็ถาวร โดยถูกจองจำในทาทารัส ดินแดนที่ลึกที่สุด มืดมิดที่สุด และก็ทรมานที่สุดในยมโลก ซึ่งดินแดนแห่งนี้อยู่ลึกยิ่งกว่าอาณาจักรของเฮดีสซะอีก และทาทารัสนี้ก็ถูกเฝ้าโดยเหล่าเฮคาทันคาย ยักษ์ร้อยมือห้าสิบหัว ผู้ทรงพลัง นี่ก็เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีไททันตนใดสามารถหลบหนีออกมาได้ ในบรรดาไททันผู้พ่ายแพ้ มีไททันบางตนที่ได้รับการลงโทษเป็นพิเศษ และหนึ่งในนั้นก็คือแอตลาสค่ะ ไททันผู้ทรงพลังที่เคยเป็นผู้นำคนหนึ่งในการต่อสู้กับซุส สำหรับความผิดของเขาเนี่ย ซุสได้กำหนดบทลงโทษที่หนักหน่วง และเป็นนิรันดร์ให้กับแอตลาส นั่นก็คือการแบกท้องฟ้าที่มีลักษณะเป็นทรงกลม หรือที่มักถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Celestial Sphere เขาต้องแบกมันไว้บนบ่าของเขาตลอดกาล ซึ่งลักษณะของ Celestial Sphere นี้น่าจะเป็นแนวคิดของชาวกรีกโบราณ ที่มองว่าดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และก็ดาวเคราะห์ต่างๆ ถูกตรึงอยู่บนพื้นผิวของทรงกลมที่หมุนรอบโลก ซึ่งก็หมายความว่าเขามองว่าโลกถือเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนั่นเอง คราวนี้ทุกคนลองจินตนาการถึงน้ำหนักอันมหาศาลของท้องฟ้าที่กดทับอยู่บนบ่าของเขาตลอดเวลา โดยไม่มีวันได้พักผ่อน แอตลาสต้องยืนหยัดอยู่ณสุดขอบโลก แบกรับภาระอันหนักอึ้งนี้ไว้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความพ่ายแพ้ของเหล่าไททัน และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจอันไร้ขีดจำกัดของซุส บทลงโทษนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นการทรมานที่ถาวรและต่อเนื่อง ทำให้แอตลาสเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการแบกรับภาระอันหนักอึ้ง มาถึงไททันอีกสองตนที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อชะตากรรมของมนุษย์ นั่นก็คือสองพี่น้อง Prometheus และ Epimetheus สองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้ถูกจองจำในทาทารัสทันทีเหมือนไททันส่วนใหญ่ เพราะบางตำนานกล่าวว่าพวกเขาเป็นกลางหรือกระทั่งเข้าข้างซุสในตอนแรก ซุสได้มอบหมายให้ไททันบางองค์ รวมถึง Prometheus ผู้ที่มีชื่อหมายถึงผู้มองการไกลหรือผู้คิดล่วงหน้า และน้องชายของเขา Epimetheus ผู้ที่มีชื่อหมายถึงผู้คิดทีหลัง ให้รับผิดชอบในการสร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลก Prometheus เนี่ยนะคะ มีความผูกพันแล้วก็รักมนุษย์เป็นพิเศษ เขาก็เลยใช้ดินและน้ำ บางตำราก็ว่าใช้น้ำตา ปั้นรูปมนุษย์ให้มีรูปร่างคล้ายกับเทพเจ้าเอง ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้มนุษย์ความพิเศษเหนือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ หลังจากปั้นเสร็จ เขาก็ได้มอบลมหายใจแห่งชีวิต จากวิญญาณหรือพลังของเทพเจ้า ให้กับรูปปั้นเหล่านั้น ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตและจิตใจ ในขณะที่ Epimetheus กำลังง่วนอยู่กับการสร้างสัตว์ต่างๆ ด้วยความประมาทเลินเล่อและขาดการวางแผนที่ดี Epimetheus ได้แจกจ่ายคุณสมบัติทั้งหมดไปจนหมด ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความแข็งแกร่ง ขนสัตว์ หรือปีก เขาแจกมันไปให้กับสัตว์ต่างๆ จนกระทั่งเมื่อถึงคิวของมนุษย์ เขากลับไม่มีอะไรจะมอบให้เลย มนุษย์จึงถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับความอ่อนแอ ไร้ซึ่งเกราะป้องกัน และไม่มีคุณสมบัติพิเศษใดๆ ที่จะเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายได้ และจุดนี้เองค่ะ เป็นจุดที่ Prometheus เนี่ย ผู้ที่เป็นพี่ชายเข้ามามีบทบาท Prometheus เนี่ยเป็นไททันผู้มีจิตใจเมตตาและรักมนุษย์อย่างสุดซึ้ง เมื่อเห็นความอ่อนแอ และไร้ที่พึ่งของมนุษย์ เขาก็ไม่สามารถที่จะอดทนได้ Prometheus ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือมนุษย์ แม้จะต้องท้าทายอำนาจของซุสก็ตาม Prometheus จึงได้คิดและตัดสินใจกระทำการบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และถือเป็นความกล้าหาญอย่างมาก นั่นคือการขโมยไฟจากเทพเจ้าบนเขา Olympus มามอบให้กับมนุษย์ ไฟที่เขาขโมยมาไม่ได้เป็นเพียงแค่ความร้อนหรือแสงสว่าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของอารยธรรม ความรู้ ศิลปะ และความสามารถในการพัฒนา เมื่อมนุษย์ได้รับไฟ พวกเขาก็จะสามารถสร้างเครื่องมือ ทำอาหาร ปกป้องตนเองจากความหนาวเย็น และที่สำคัญที่สุด พวกเขาสามารถเริ่มต้นสร้างสรรค์และพัฒนาสิ่งต่างๆได้ ทำให้มนุษย์มีความแตกต่างจากสัตว์ และมีศักยภาพในการก้าวหน้าอย่างไม่สิ้นสุด แต่ว่าการกระทำนี้ของ Prometheus ถือเป็นการท้าทายอำนาจและกฎเกณฑ์ของซุสอย่างร้ายแรง ซุสโกรธแค้นอย่างที่สุด เพราะการที่มนุษย์มีไฟทำให้พวกเขาเนี่ยมีอำนาจและอิสระมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของเทพเจ้าได้ ซุสจึงกำหนดบทลงโทษที่โหดร้ายและไร้ความปราณีให้กับ Prometheus เขาถูกตรึงด้วยโซ่เหล็กที่ไม่มีวันขาดกับโขดหินสูงชันในเทือกเขาคอเคซัส และในแต่ละวันนกอินทรีตัวมหึมาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของซุสเองจะบินลงมาจิกกินตับของ Prometheus และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือตับของ Prometheus ซึ่งเป็นเทพเจ้าจะสามารถงอกขึ้นมาใหม่ในตอนกลางคืนเพื่อให้นกอินทรีกลับมาจิกกินอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น การทรมานนี้ดำเนินไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นการลงโทษที่แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดและไร้ความปราณีของซุสต่อผู้ที่กล้าท้าทายอำนาจของเขา การลงโทษของ Prometheus เนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องราวการทรมาน แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งต่อเทพนิยายกรีกและแนวคิดเกี่ยวกับมนุษย์ Prometheus กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละเพื่อมนุษย์ เป็นผู้ที่กล้าหาญพอที่จะต่อต้านอำนาจเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น และการที่เขาต้องทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ก็สะท้อนให้เห็นถึงราคา ของการท้าทายอำนาจศักดิ์สิทธิ์ และความยากลำบากที่มาพร้อมกับการแสวงหาความรู้และอิสรภาพของมนุษย์ นอกจากนี้หากจะกล่าวถึงผลพวงจากการกระทำของ Prometheus ที่ขโมยไฟมามอบให้กับมนุษย์ ซุสผู้พิโรธไม่เพียงแต่ลงโทษอย่างแสนสาหัสเท่านั้น แต่ยังต้องการลงโทษมนุษย์ ซึ่งได้รับประโยชน์จากการท้าทายอำนาจของเทพเจ้าด้วย ในความคิดของซุสอาจจะคิดว่าการที่มนุษย์มีไฟนั้นทำให้พวกเขามีอำนาจ และอำนาจนั้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับเทพเจ้ามากเกินไป ซุสจึงต้องการให้มีการถ่วงดุล เพื่อให้มนุษย์ยังคงต้องพึ่งพาและเคารพเทพเจ้า ดังนั้นเขาจึงสั่งให้เทพเฮฟเฟตัสสร้างสตรีขึ้นมาคนหนึ่ง ซึ่งสตรีนางนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า pandora โดยเขาได้มอบความงามและก็พรนานับประการจากเทพองค์อื่นๆให้กับเธอ เทพีอาธีนาได้มอบทักษะงานฝีมือ เทพีอโฟไดต์มอบความงามและความเย้ายวน เทพเฮอร์มิสมอบเล่ห์เหลี่ยมและเสียงที่น่าหลงใหล อีกทั้งยังมีเทพองค์อื่นๆที่มอบของขวัญเพิ่มเติมให้ เช่นเทพีเกรซก็มอบความสง่างาม เทพีเพอร์ซูเอชันก็มอบพลังแห่งการชักจูง หากจะกล่าวถึงชื่อของ pandora ตามตำนานเรื่องเล่าเนี่ยก็มีการแปลความหมายชื่อของเธอไว้นะคะ pandora เนี่ยแปลว่าผู้ที่ได้รับของขวัญทั้งหมด หรือผู้ที่ได้รับของขวัญจากเทพทุกองค์ ซึ่งชื่อนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความงดงามและพรที่เธอได้รับ แต่ก็แฝงความหมายของภัยพิบัติเอาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือซุสได้มอบกล่องหรือว่าไหที่ปิดผนึกไว้แน่นให้กับ pandora ด้วย พร้อมกับคำสั่งห้ามเด็ดขาดที่ไม่ให้เธอเปิดมันออกมา หลังจากนั้นนะคะ pandora เนี่ยก็ถูกส่งมายังโลกมนุษย์ และถูกมอบให้กับ Epimetheus น้องชายของ Prometheus ซึ่ง Prometheus เนี่ยนะคะ เขาเคยเตือน Epimetheus ไว้แล้วว่า อย่าได้รับของขวัญใดๆจากซุส แต่ Epimetheus เนี่ยไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีตามชื่อของเขาที่แปลว่าผู้คิดทีหลัง และเขาหลงใหลและหลงรักในความงามของ pandora จึงตัดสินใจรับเธอไว้เป็นภรรยา ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ถูกปลูกฝังมาโดยเทพเจ้า pandora ไม่สามารถต้านทานการล่อลวงของคำสั่งห้ามที่ไม่ให้เปิดกล่องได้ ทันทีที่เธอเปิดฝาออกมา ความชั่วร้าย ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน โรคภัยไข้เจ็บ ความแก่ชรา ความยากจน และความบ้าคลั่ง และสิ่งเลวร้ายอีกนับไม่ถ้วน ก็พวยพุ่งออกมาจากกล่อง และกระจายไปทั่วโลก ทำให้ชีวิตมนุษย์ต้องเผชิญกับความยากลำบาก และโศกนาฏกรรมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ด้วยความตกใจและเสียใจ pandora จึงรีบปิดฝากล่องอย่างรวดเร็ว และก็เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ยังคงติดอยู่ในก้นกล่อง นั่นก็คือ Elpis หรือความหวังที่เป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ เรื่องราวของ pandora เนี่ยนะคะ เป็นคำอธิบายในเทพนิยายกรีกว่า เหตุใดความชั่วร้ายและความทุกข์ทรมานจึงปรากฏขึ้นบนโลก และทำไมมนุษย์จึงต้องเผชิญกับความยากลำบากต่างๆ นอกจากนี้การที่ความหวังยังคงอยู่ในกล่อง ก็สะท้อนให้เห็นว่า แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความมืดมิดและสิ้นหวัง มนุษย์ก็ยังคงมีความหวังเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวและขับเคลื่อนชีวิตต่อไปได้เสมอ เพราะความหวังเป็นสิ่งที่ซุสตั้งใจที่จะทิ้งไว้ในกล่อง ให้เป็นสิ่งที่มีอยู่คู่กับมนุษย์ตลอดไป เพื่อที่จะให้ไว้เป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้ก้าวผ่านความทุกข์ยากที่ pandora ได้ปลดปล่อยออกมา และเพื่อไม่ให้มนุษย์สิ้นหวังอย่างสิ้นเชิง แต่ยังคงสามารถอดทนกับบทลงโทษที่ได้รับได้ จากสงครามไททันสู่การสถาปนา Olympus การแบ่งอาณาจักรของโลก และบทลงโทษอันแสนสาหัสของเหล่าไททัน เรื่องราวเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้เกิดระเบียบใหม่ของจักรวาลในเทพนิยายกรีก ซุสและเหล่าเทพ Olympus ได้ขึ้นครองอำนาจอย่างสมบูรณ์ พวกเขากลายเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของทั้งเทพและมนุษย์ เรื่องราวของแอตลาสผู้แบกท้องฟ้า และ Prometheus ผู้เสียสละเพื่อที่จะนำไฟมาให้มนุษย์ ได้กลายเป็นตำนานที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ ความโหดร้าย และความเมตตาของเหล่าเทพ รวมถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์